สถานศึกษาเองก็มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะในการช่วยเยียวยาช่วยดูแลประชาชนในช่วงวิกฤตนะคะโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีก็มีการส่งมอบอาหารกว่า700ชุดให้กับชุมชนในพื้นที่ใกล้โรงเรียน
ค่ะ
อืม
นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพราะก่อนหน้านี้ก็มองว่ามีนักเรียนของโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจึงได้ทำการสำรวจและคุณพิษณุศรีพลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีก็บอกว่า
อืม
จากที่ครอบครัวนี่ มีนักเรียนกว่า 200 คนที่ครอบครัวไม่มีศักยภาพในการดูแลเด็กในช่วงเกิดสถานการณ์แบบนี้จากนั้นก็เลยมีการร่วมมือกับสถานีตำรวจในพื้นที่สำรวจชุมชนใกล้โรงเรียนแล้วก็พบว่ามีประชาชนที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ถึง700 กว่าครอบครัวเลยทีเดียว
นะฮะอันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ย้ำมาโดยตลอดนะว่าพ่อแม่ไม่ได้ไปทำงานได้เยียวยาแค่ 5,000 เด็กที่เคยกินข้าวที่โรงเรียนต้องกลับมากินข้าวที่บ้านมันสร้างภาระเยอะนะครับถ้าบรรดาหน่วยงานของราชการซึ่งมีงบประมาณอยู่แล้วแล้วไม่ได้ใช้ในช่วงนี้ก็กลับไปช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาของตัวเองนะฮะที่อยู่ในบ้านแล้วเขาได้รับความเดือดร้อนอัน
ใช่ ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
นี้ขอบคุณมากเลย